ฉันไม่ตาย
ยัง
เออรอบนี้หลุดฉันไม่ตายด้วย ว่ากินยากินยากินยา
โอเค
ใครจะเอาไลฟ์พาเดอร์ไปสองอัน เนโซเอาไปเลยแล้วกัน
นอนไหมอ่ะ แม็กเอา life powder ไป
สองอันอ่ะสองอัน เลยจะให้พี่ เอาพี่งั้นพี่เอาไปแล้วกันสองอันแล้วก็เลยโซโฮเอาไปโอเค
พี่ติ๊กใครจะโปรยไอ้ Demon Power เอ้ย Demon Powder
พี่โปรย พี่โปรยแล้วพี่โปรย พี่โปรยแล้วครับ
ไปแล้ว
เออปลาปลาลงลงกัน
ไม่ต้องใส่ไม่ใส่ไม่ใส่กิลลี่ละพี่ซีเขา ไอ้นี่ ไม่อยากได้เฟสแรกยิงปืน
อืม ไม่เห็นแล้วยิงปืนครับเราสำคัญเฟสสองเฟสสามกัน มันล้มได้แค่สองครั้งด้วย
ใครจะเป็นนัดแรกของมัน
หินแม่งอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอ
อ้านัดแรกของมัน
ได้ไง แล้วก็จะมีอยู่คนก็จะมี
น้องลงน้องตบละ
ไปว่ะ สีมึงเสร็จ ทำแพ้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  ใส่เพชรไอ้นี่มาเหรอวะเดโซ ใส่เพชรทำแผลมาเลย อ๋อทำมาโอเค
อื้อหือไอ้เหี้ยจังหวะแม่งงัด
จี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 
โอ้ safeguard เหรอเอ้ยไม่
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ผมโปรยผมโปรย
เมื่อกี้ผมเลือดเหลือหนึ่ง
ก็น่าจะม็อกซี่ติดนะครับ
อ๋อม็อกซี่เออใช่
มาถึงก็ใช้เลยเว้ย
<laughs>
หางฟาด
หาง
แต่สโหโดนนะ
โอ้โห
ที่พายจี ใครมาติดเซฟเอนี่ ไวแรงมา โอ้ยโดนอีกเว้ย ดีครับ ถอยอย่าอยู่ใต้ตัวมัน เหี้ยโดนลมอีก
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่ง มึงเป็นก็อดซิลล่าเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยเลยครับเลยเลย
เออ
โอ้ยสัตว์เอ้ยแม่ง
เออท่าเรือที่เป็นไง จีข้างล่างจีข้างล่างจีข้างล่าง
โอเค
ไอ้จีข้างล่างนี่ เราไปซิโร่ซัมบิชาร์ได้เปล่าวะเมน
ได้แต่ว่าขึ้นทันป่ะ
อ่าน พี่นึกว่ามันขึ้นไม่ได้ก็เลยเนี่ย
ขึ้นหัวเห
ขึ้นได้ขึ้นได้
เห็นป่ะ
รอ
ท่าที่เป็นเปลวเพลิงอ่ะได้หมดเลยยกเว้นท่าลูกไฟ
รถไฟบึ้มนะ
อ่า
ท่าลูกไฟปุ๊บ ชิบหาย
โดน เพราะว่าตอนนั้นอยู่แถวๆขามันยังโดนเลย อ๋อเปลวไฟ โอ้ โดนแขนเกี่ยวไม่อยากเชื่อเลยท่าเลื้อยตะเกีย เกี่ยวได้เนี่ยเลื้อยน่าเกลียดมาก
มันร่วง
ไม่ร่วง ล้มทับเฉย
เอาเหรอ ลมสะดุด
แต่เกลียดท่าเลื้อยมากมาก
เป็นมังกรแต่เลื้อย
ว่าชนหัวได้ก็ชนไปเลย
ไปแล้วมั้ง
อืม
โอ้ เลอะเลอะเลอะเร็ว
ถ้าพี่เป็นเดอะเมดอะ <laughs> พี่เป็นเดอะเมดิวเลอร์แล้ว
โอเคมาถึงแล้ว
จิมมี่มันยังไม่ถึง
เออ
มึงยังไม่ถึง
เอออะไรเอ้ยถึงวินโห
เออ
กูดูเอ้ยเลื่อนไปรถดีกว่า
<laughs>
พี่เปิดเดอะเป็นออเดอร์นะ พี่ใส่พี่
ไอ้ควันขาวไหมพี่
คันขาวแป๊บนึง
เออ
คันขาวไปคันขาว ไปใช้ไป เดี๋ยวให้มันลงอ่ะอยู่บนเขาทุกคนอ่ะ เออมันลงละเออ
โอเคลงแล้ว
ไปทำแผลที่
โอ้ใกล้ๆเลย
อกครับ ทำแผลที่อกทำแผลที่หัวด้วยครับฝากที่หัวด้วย แล้วเดี๋ยวค่อยเอาปืนกลยิง
ไปแล้วเดี๋ยวขึ้น
หัวยังไม่ได้หัวยังไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวหัวมันจะน็อกด้วยปืนกล
เออเออ
อ่าชิบหายแล้วโดนอะไรวะ โดนไหมเนี่ย รอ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  เอาอะไรอะไรยิงปืนกลแล้ว
อ๋อ ไอ้เหี้ยมันซ้ำปืนกล
เออเออ
มันซ้ำปืนกล
ยิงหัวยิงอกก็ได้แล้วแต่มิ้นท์อะ
แป๊บนึง
เอออื้อหือโอ้โหไม่โดนได้ไงวะเนี่ย
ล้ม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 
ล้ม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 ตีหัวครับตีหัวตีหัวตีหัว ตีหัวทุกคนนะครับ
แล้วมาแล้วต้องอยู่ด้านนี้
ต่อแถวต่อแถวต่อแถว
<laughs> พี่ลงก่อนละ
ตัดตัด เออเจ้าเฮ้ย
ชิบหายละอีกลูกนึง
ไอ้นี่เดี๋ยวดีวายเฟลเดอร์ ดีวายเบสซิ่งติดพอดีครับ <laughs> เบสครับ
สามเหลี่ยมบิน
ทันทันทัน เออ
<laughs>
เออสวยงาม
นั่นแหละ คนละข้างเลย
โอ้
โอ้พี่แบตพลังงานหมดไปดี
<laughs>
<laughs> ใช้เยอะไปหน่อย
โอ้
โอ้ยอ่า เดี๋ยวโชว์ไหวปะ เออ เบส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  เอาเลยมิ้นพี่เก็บไม่เต็ม
โอเบลสเนี่ย
ไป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 เข้าประตูเข้าประตูเข้าประตู
กดวิ่งอย่างเดียวนะกดวิ่งอย่างเดียวอย่ากด X นะ เดโซโฮแล้วเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวตายตายหมู่ยกตี้ครับ
รับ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 
<laughs> อ่า
ใช้ควันขาวใช่ไหมพี่
อ่าไม่ต้องอะเออใช้คำขาว
มันไม่เป็นไฟฟ้าและเซนนี้เล่นง่ายแล้ว
เฮ้ย
อ่ะแตกหมดแล้วเหรอ
ไป แตกไปรอบนึงแล้วแตกไปรอบนึงแล้ว ไฟมันเบาลงนิดนึง เลยแตกแล้วเชี่ยเอ้ย
<laughs>
ลงแล้ว
โอเคลงมาแล้วพี่
เออ ใครมี binding ก็ว่างไป binding หน่อย
เฮ้ยยิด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 
เอ๊ะขวาซ้ายขวาเหรอ
ระวังนะมันยิงลงมาใต้ขาได้
อืม ก็นะเคยศพสุดท้ายท้ายขามันเนี่ยแหละ
โอ้ย เฮ้ย
360 องศา กอดตัวกอดตัวกอดตัว
โดน
ท่านี้ต้องกอดตัว ร่วมด้วยดิ
เบนแล้วเบน
เลส
โอ้โห
แล้วเบนแล้ว
ไอ้เหี้ยกูอยู่ไกล กูอยู่ไกล
แล้วก็อยู่ท่าซิโร่ซัมมิชาด้วย
เออ
เออ
ทัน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 
โอเค
เออ เดี๋ยวพี่ไบดิ้งนะเดี๋ยวพี่ไบดิ้งนะ
อืม
ไปรอเลยไปรอเลยไปรอที่หมดเลย
มันลงมาแล้ว
เลยมาหาพี่แล้ว
ยิงเลย หัวแม่งไม่ได้เจาะว่ะ
นั่นแหละ
ระวังหาง
โอ้โดนหาง อีกรอบอีกรอบรอบรอบ ยิงเบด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 
โอ้ยเหี้ยหน้าปาก
อืม
พี่ไบดิ้งนะ อ้าวหัวแตกเว้ยใช่ปะ ไม่
ไม่ใช่เปล่า
ไม่ไม่ไม่ยังไม่แตก แต่เบรกยังไม่พอ เออเท่าที่ได้
โอ้เมื่อกี้เกือบพ่นออกมาแล้ว
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
มึงอย่าเบรกจังหวะนี้เว้ยอยู่ไกลๆเนี่ย
โอ้ย
<laughs> เอาเลยโซโฮโดน
ผมไม่มี ผงโปรยแล้ว
เออ
ถอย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 ้
โอ ย ล้ม เบส
โอ
วิ่งไปอีกฝั่งนึงวิ่งไปอีกฝั่งนึง
้ย โอเค
ไบดิ้งใช้หมดแล้ว เลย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  บัฟดาบแม่งหมดอีก
โอ้
ว้าน่าเบื่อเนาะ
ย
เบส
สามเหลี่ยม
เรียบร้อยมีคนสังเวยชีวิต
ขอบคุณแม็กที่สังเวยชีวิต <laughs>
<laughs> เดี๋ยวเราก็ได้ตาชนะเอาวางมาเลย
ขี่แล้ว
โอเคงั้นขี่ก่อนขี่ก่อนก่อน
โอ้โหแม่งดิ้นดิ้นสะบัดเลย
มันเลื้อย
ไม่ต้องห่วง
ลงแล้วลงแล้วแล้ว
ดาบหมดใช่ไหมเนี่ย <laughs> ดาบหมดใช่ไหมเนี่ย
ยั งไม่ร่วง
เฮ้ย
ยังไม่ร่วงเลยร่วงแล้ว
พี่ทำแพ้อีกรอบก็ได้ เผื่อแม่งหมดกลางทัน
โอ้โหบัฟหมดอีก เดินละ อืม ควันขาว
เฮ้ยเบิร์นล่างเบิร์นล่าง
เออชิบะ
เออ
เอานะ
ควันขาวอยู่ เฮ้ยโอ้ยไม่โดนไม่โดน
อ้าวเฮียล่วงเลย
โอ้ โห จบด้วยอันนี้เลยเหรอ
<laughs> จบ
อยู่ดีก็สะดุ้งนึกว่าเฟลซะอีก
ใครตายอ่ะรายงานตัวมา <laughs>
ไม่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 ตายแต่ อยู่ดีก็ ปิ้งแล้วก็จบเลย
มึงต้องไอ้นี่ไดออกไปมึงต้องซูเปอร์แมนไดอ่ะ
<laughs> ไม่ไอมัน
คือกูก็
เมื่อกี้มันกำลังบิน บินเป่าอยู่ไง อีกข้างหนึ่ง
มึงต้องกระโดดไดดีอ่ะ มึงอย่าคิดว่าพ้นดีอ่ะฟาตาลิสนะเว้ยอ่ะ
อ่ะมีขาวๆตกเลย
ไหน
เอาหายไปแล้วของพี่หายไปแล้วไม่ทัน
อ๋อของผมมันเก็บไปแล้วล่ะตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ
อืม
อืม มีคำเตือนว่าเปิดปอบปืน
โอ้
ไอ้เหี้ย
โหเป็นรูปนี้เลยนะ
เออ กูกำลังวิ่งลอดดากอนเนเตอร์พอดีเลยอ่ะ
อืมอยู่ข้างๆมิ้นท์น่ะนะ เอ๊ะใช่มิ้นท์ป่าวะ ไม่ใช่ดิไม่ผมไม่ขาว
อะไร อ๋อ ขี้อาย
ไออูนโกน